เราใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับจากสนามบินดอนเมืองก็มาถึงที่บ้านขุนสมุทรจีนในจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าผืนน้ำที่เราเห็นอยู่ด้านล่างในตอนนี้นะครับจะเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนขนาดใหญ่กว่าหนึ่งร้อยครอบครัวครับแต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ก็คงเหลือไว้แต่เพียงร่องรอยเท่านั้นนะครับก็คือเป็นแนวของเสาไฟฟ้าที่ถูกปักไว้อยู่กลางทะเลครับ บริเวณที่ตั้งเสาไฟฟ้ากลางทะเลตรงจุดนี้นะครับแต่เดิมเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนในชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนแต่ปัจจุบันภาพเหล่านั้นคงไม่หลงเหลือให้เห็นเพราะพื้นที่นี้ถูกกัดเซาะอย่างรุนแรงปีละประมาณ ยี่สิบห้า เมตรต่อปีทำให้ตอนนี้ชาวบ้านต้องย้ายบ้านเรือนขยับขึ้นมาตรงจุดที่เห็นซึ่งห่างจากที่ตั้งชุมชนเดิมกว่า สองกิโลเมตรครับ นอกจากนี้จะสังเกตว่าโครงสร้างของบ้านจะถูกสร้างไว้แบบชั่วคราวเพราะชาวบ้านต้องเตรียมพร้อมที่จะย้ายตลอดเวลาเมื่อการกัดเซาะมาถึง และบางครอบครัวนะครับต้องย้ายบ้านมาแล้วถึง สิบ ครั้งในรอบ สามสิบ ปีต้องสูญเสียทั้งวิถีชีวิตแบบชุมชนดั้งเดิมและทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเหลือประชากรอยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย หลังคาเรือนที่ยังคงยืนยันว่าจะยังคงอยู่ที่เดิมเพราะไม่มีทางเลือกมากนัก
มันก็น้อยลงอ่ะ
ค่ะ มีเพื่อนบ้านที่ย้ายออกจากที่นี่ไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ย้ายไปเลยกันเข้าไปคลองใหม่คลองสรรพสามิตหลายคนนะฮะ
ค่ะ
ไปตะวันออกเข้ากรุงเทพมี
ค่ะ
แล้วแต่คนที่มีฐานะที่ดีอ่ะ
อืม
เขาก็ต้องย้ายตามนี่เข้าไป
ค่ะค่ะแล้วตัวแล้วตัวคุณลุงเองล่ะคะตอนนี้ย้ายบ้านกี่ครั้งแล้วคะ
ก็เหลือ ผมเลยย้ายหกหลังแล้วครับ
อืม
ปลูกบ้านหกหลังแล้วมันจะจนไหมฮะ
ในรอบ
การล่มสลายของชุมชนขุนสมุทรจีนที่ต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติเพียงลำพังมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับไม่ได้ทำให้ความหวังของคนขุนสมุทรจีนหมดไปซะทีเดียวเพราะยังคงเหลือวัดขุนสมุทรทราวาสไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและปัจจุบันยังคงสามารถต้านแรงกัดเซาะได้เพราะชาวบ้านได้พร้อมใจกันสร้างกำแพงป้องกันการกัดเซาะไว้รอบวัด แต่ก็สามารถป้องกันไว้ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นครับเพราะการกัดเซาะนับวันจะรุนแรงมากขึ้นทำให้ปัจจุบันศาสนสถานทั้งหมดจะต้องยกพื้นสูงขึ้นมากว่าหนึ่งเมตรเพื่อป้องกันน้ำท่วม บ้านขุนสมุทรจีนจึงเป็นจุดที่มีการกัดเซาะรุนแรงที่สุดนะครับและกำลังจะถูกใช้เป็นพื้นที่ต้นแบบในการทดลองใช้โครงสร้างทางวิศวกรรมเพื่อมาป้องกันปัญหานี้ติดตามกันต่อได้ใน Sky News วันพรุ่งนี้ครับ จำเริญรัตนตั้งตระกูล Skynews รายงาน